สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีรถมาเปรียบเทียบให้คุณลูกค้าดูกันถึง สอง แบบนะครับก็อันนี้เนี่ยอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแล้วนะครับว่าชอบเป็นตัวที่เป็นโฉมเก่านะครับหรือว่าชอบที่เป็นตัวที่เป็นแบบ minor change นะครับนี่ก็ลองมาเลือกดูในส่วนของตัวคลิปวิดีโอนี้ก่อนได้นะครับอันก็จะมาไล่นะฮะในส่วนของตัวความแตกต่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามีความแตกต่างตรงไหนบ้างนะฮะแต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวปีเนี่ยนะฮะแตกต่างกันแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยสำหรับวันที่ สามถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ หรือว่า segment ไหนก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเลือกชมกันที่ร้านได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกมาเดินทางมาดูตัวรถที่ร้านก็ดูในคลิปวิดีโอของทางช่อง Channel นะฮะรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของเราได้นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ ในส่วนของสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมีตัวรถ สอง รุ่นนะครับก็จะเป็นในส่วนตัว Yaris นะฮะ Yaris เนี่ยจะมีตัวที่เป็นตัวโฉมแรกนะครับถ้าเกิดโฉมนี้เนี่ยจะเป็นปี สิบหก นะฮะเดี๋ยวอ่านจะขออนุญาตไล่ในส่วนของตัวปีที่เป็นโฉมแรกก่อนนะครับในส่วนของตัวรถที่ร้านเนี่ยคันนี้คุณลูกค้าหลายท่านน่าจะได้เห็นตัวโฉมนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว G นะครับตัวโฉมนี้เนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะเป็นตัวที่เปลี่ยนจากเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย กลายมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับลด ซี ซี ลงก็ก็แล้วก็กลายมาเป็นในส่วนของตัวรถที่เป็น Eco Car เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าในส่วนของตัว body มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแล้วนะครับหรือว่าเราจะเรียกกันเป็นแบบ บ้านๆเลยนะฮะ Big Minor Change นะครับส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะในรุ่นนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ตัว G นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับแต่ว่ายังไม่มี Daytime Running Light มานะครับกระจังหน้าก็จะมีการตัดด้วยเส้นแถบสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตรงนี้ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าในส่วนของตัวโฉมนี้เนี่ยถ้าเกิดเทคโนโลยีหลักๆเลยที่เขาให้มาจากป้ายแดงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด ตัวโฉมนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นโฉม minor change แล้วนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะฮะคันนี้จะเป็นปี สิบแปด นะครับหลายๆอย่างมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าในเรื่องของตัวรูปลักษณ์เนี่ยแน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เครื่องเป็นยังไงนะฮะภายในเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยคือมันจะติดอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นตัวรองท็อปนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสอง ตัว E ของปีที่เป็นตัว minor change ปี สิบแปด นะครับเดี๋ยวกลับมาดูรายละเอียดตัวสีดำกันสักนิดนึงนะฮะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านจะพาดูในส่วนของตัวเครื่องไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า รายละเอียดรอบนอกเนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยน่าจะได้เห็นหรือว่าได้ชมกันอยู่แล้วนะครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดสนใจไงก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะครับส่วนเครื่องยนต์นี่ก็จะเป็นตัวรหัส สาม เอ็น อาร์ นะครับจะเป็นตัว Super ซี วี ที แล้วนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที ตัวเครื่องสวยนะครับแต่จริงๆเนี่ยในส่วนของตัวโฉมปี สิบแปด เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวเครื่องตัวเดียวกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวลักษณะหรือว่าโฉมของตัวรถเนี่ยอันนี้คือมีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับหรือว่าความชอบของแต่ละคนด้วยแต่ถ้าเกิดเรามองทั้งสองคันนี้เนี่ยคือมันน่าใช้เหมือนกันทั้งคู่แน่นอนนะครับในเรื่องของอะไรถูกศูนย์บริการเยอะนะครับมีตัว body ชุด part ด้านนอกอะไรเงี้ยตกแต่งเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแล้วก็ตัวรถพวกรถอีโคคาร์แบบนี้อันนี้คุณลูกค้าหลายท่านน่าเข้าใจกันดีนะครับราคามันถูกซื้อง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการเสริมออปชั่นออปชั่นอะไรเงี้ยมันสามารถปั้นต่อได้เยอะนะครับเราค่อยๆใช้ไปค่อยๆปั้นไปสบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคราวนี้เนี่ยอ่านขออนุญาตไล่ในส่วนตัวภายในให้คุณลูกค้าดูสักนิดนึงอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะคุณลูกค้านะครับบางทีเหงื่ออาจจะออกเยอะบ้างนะครับเพราะว่าเราดูกันแบบง่ายๆเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ หนึ่งจุดสอง ตัว G ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้นะครับจะเป็นตัว Engine อ่า Smart Entry นะฮะหรือว่าไม่ต้องใช้กุญแจเปิดประตูนะครับแล้วก็ตัวภายในเนี่ยก็จะเป็นตัว Engine Start นะครับมีพวงมาลัย Multi Function Air Auto นะครับแล้วตัวเครื่องเล่นนี่ก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนังหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับแล้วก็ตัวฐานเกียร์เนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะ metallic สีบรอนซ์เงินนะครับแอร์บงแอร์แบ็กอะไรอย่างงี้ครบหมดอ่าอย่างหนึ่งในส่วนของตัวความแตกต่างนะครับแอร์แบ็กสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยจะเป็นแค่คู่หน้าอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในชัวโฉมของ Minor Change เนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยพาไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเบาะนี่ก็มีการตกแต่งนะฮะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำแล้วก็เดินด้ายเหลืองนะฮะตรงนี้สวยเลยนะครับ หัวเกียร์ภายในภายในอะไรอย่างนี้ พวกนี้เนี่ยมันเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของตัวความกว้างขวางนะครับสามารถใส่ของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะครับจริงๆในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระเนี่ยถ้าเกิดใครที่ในในเรื่องการเก็บของเยอะหน่อยหรือว่าใส่ของเยอะหน่อยนะครับเบาะตอนสองมันสามารถพับเก็บได้นะครับแบบหกสิบต่อสี่สิบนะฮะอันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนสองเนี่ยตรงนี้ก็สามารถพับเก็บได้เลยนะครับสบายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรายละเอียดรอบๆภายนงภายในเล็กๆน้อยๆนะฮะคุณลูกค้าสามารถไปดู คลิปรีวิวแบบเต็มๆได้นะครับ ข้างบนคลิปลิงก์นี้ได้เลยนะฮะเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยอันนี้อ่านทำรีวิวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับอ่านจะย้ำราคาอีกทีนึงครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวคันสีขาวคันนี้บ้างนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็น minor change แล้วนะครับปี สิบแปด นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว E จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะอย่างที่อันบอกนะครับว่าตัวบอดี้ด้านนอกเนี่ยนะครับหรือว่าตัว กระจังหน้าอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่จริงๆเนี่ยตัวโคมไฟอันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเขาจะให้มาเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนี่ก็ยังเป็น หนึ่งจุดสอง เช่นเดียวกันนะครับรหัสเครื่องก็จะเป็นตัว สาม เอ็น อาร์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Super ซี วี ที อ่านี่นะฮะตัวเครื่องสวยเลยนะครับส่วนของตัวกำลังสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับแรงบิดนี่ก็น่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดเขาเคลมจากออกห้างป้ายแดงเลยเนี่ยสองคันนี้หรือว่าสองรุ่นนี้เนี่ยอันนี้คืออันสอบถามจากเจ้าที่เซลล์เข้ามานะครับในส่วนของตัวการเคลมนะครับเขาบอกเลยนะฮะว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับก็ถ้าแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวภาพรวมเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองดูแล้วเนี่ยยาริสสองรุ่นนี้เนี่ยคืออย่างแรกเลยนะครับอันแนะนำเลยว่าคือมันเป็นตัวรถปีใหม่ออปชั่นนะฮะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในการใช้งานนะครับแล้วก็พวกราคงราคาอะไรต่างๆแบบนี้คือคุณลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับและก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดลูกค้าบางท่านนะฮะไม่มีเครดิตหรือว่าไม่เคยมีประวัติการผ่อนชำระใดๆเลยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อแต่ละเคสไปนะครับเราก็ต้องมาไล่กันแต่ละเคสแต่ละเคสเป็นยังไงนะครับคนซื้อทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดให้อ่านแนะนำเลยนะครับมาเลือกชมหรือว่ามาเลือกดูตัวรถที่ร้านก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวที่เหลือยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งแล้วนะฮะยาริสของตัวที่เป็น minor change เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเห็นนะฮะพวกรถยาริสตัวโฉมนี้เข้ามาจะเป็นชุดแต่งของตัว sporty ซะเยอะนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวของ Fortino นะครับชุดแต่งของ Fortino นะครับก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กแต่งให้นะครับ ขอบ สิบห้านะฮะสีดำนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านนอกตัวรถนะฮะสวยมากนะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังกันหน่อยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวโคมไฟท้ายนี่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวห้องบรรจุสัมภาระอย่างที่อันบอกนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายเบาะตอนสองนี่ก็ ยังพับเก็บได้นะครับหกสิบ หกสิบต่อสี่สิบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนสองเนี่ยก็สามารถพับเบาะได้แล้วก็กลายเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่ไปเลยนะครับคราวนี้เราไปดูในสองตัวออปชันกันหน่อยนะฮะ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับโฉมที่เป็น Minor Change เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะ connect กับบลูทูธได้แล้วนะครับแล้วก็มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี มาให้นะครับส่วนตัวระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้จะเป็นแบบออโต้นะฮะมาพร้อมกับตัวจอ แอล ซี ดี นะครับตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่เป็น ซี วี ที นะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเรียกกันแบบ อ่าเป็นภาษาทางการเลยนะครับก็คือจะเป็นตัว Super ซี วี ที นะครับจริงๆมันสามารถ change มาเล่นเป็นแบบเกียร์ S เกียร์ B อะไรแบบนี้ได้นะครับส่วนตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับแล้วก็เดินได้ด้วยสีฟ้าสีน้ำเงินสวยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของตัว safety นะครับหรือว่าระบบความปลอดภัยตัวที่เป็นโฉมใหม่แบบนี้ถือว่าให้ตัว safety เยอะมากนะครับก็คือ Airbag มีด้วยกันถึงเจ็ดใบอ่านะครับ Airbag มีด้วยกันถึงเจ็ดใบนะตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวราคาสำหรับตัวปีสิบแปดเนี่ยคันนี้จะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็ราคาจะแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนใครที่เน้นในส่วนของตัวรถปีใหม่หน่อยก็ขอแนะนำเป็นตัวคันสีขาวคันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอแนะนำเป็นตัวท็อปคันนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็การเลือกนะฮะแล้วก็ความชอบของคุณลูกค้าแต่ละคนด้วยนะครับแต่ว่าเรามีตัวเลือกแบบนี้เนี่ยถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่าคุณลูกค้ามาดูคันนี้แล้วเฮ้ยโอ้โหโฉมแม่งไม่อินเว้ยนะฮะเราชอบเป็นตัวโฉมแบบนี้มากกว่านะครับอย่างนี้ก็ลองมาดูที่ร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับคุณลูกค้าสามารถมาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับมาลอง test ได้ได้นะฮะแบบไหนต้องการเพิ่มเติมยังไงอันนี้เดี๋ยวเราทำเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าได้นะครับเพราะว่า warranty ร้านเนี่ยเรารับประกันเครื่องและเกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลแล้วก็ตัว W Smart นะครับเราจะช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีบริการขัดสีเคลือบผิวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้ก็คือ service หลังการขายเรามีกับคุณลูกค้าครบถ้วนนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากดูรีวิวเต็มๆของสองคันนี้สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับอันนี้อ่านก็จะมา ให้ดูระหว่างความแตกต่างเราได้เห็นกันแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นอย่างนี้นะตัวนี้เป็นแบบนี้นะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากดูแบบเป็นแยกแต่ละคันเอาแบบละเอียดไปสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube นะฮะรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของเราก็ฝากกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็วันรับรถเนี่ยคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านอีก ห้าพัน บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยระยะเวลาของในส่วนตัวโปรโมชั่นมีระยะเวลาจำกัดนะครับตัวรถเช่นเดียวกันมีจำนวนจำกัดใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ